มีสมราคาได้อยู่
เทกันเปื้อน ออกใช้งาน เจริญพรญาติโยม มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเนาะ เทกันเปื้อน มือกองคำมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันพระ มื้อวันศีลใหญ่เนาะ
น้ำปูนคือนะ
เขาก็ได้สั่งซีแพ็คมาลง เพื่อความว่องไว กวดเอาขวด <laughs> แดงๆเนาะเพิ่นลงแดงๆเนาะมันเป็นก้อนขี้หินลงก้อน ใครอยู่สร้างเฮาก็มีแต่ผู้เชี่ยวชาญ มีแต่มืออาชีพ เออน้ำปูนมาแล้วน้ำปูนมาแล้ว มันจะเป็นขี้หินอันนี้กวดเอาน้ำปูนมาใส่ ได้แล้วบัดนี้ โอ้เกือบบุดดุนนี่ก็ดีกันเนาะ ก็ให้ ก็ให้มันสำเร็จก่อนเข้าพรรษา ให้เหลือแต่ทาสีเนาะกัน กะเกียมใส่เข้าพรรษา นี่ เบิดก่อนเนาะยังบ่ทันได้เอา สั่งมาอีก คันหนึ่ง ถ้ามันเหลือก็สิเทด้านหน้าเนาะตอนน้ำมันขังทางเข้า แรงงาน ประตูเพิ่น ทั้งคณะการจัดตั้งเพิ่น มาช่วย กันหรือว่าร่วมไม้ร่วมมือเนาะ สร้างความสมานสามัคคีในมื้อนี้